มากกว่า 7 ปีนะคะที่ AGC ทุ่มเทให้กับโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์นี้ค่ะ จากเดิมที่ชื่อสวนลุมโปรเจกต์นะคะ จนกลายมาเป็น One Bangkok โปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยณวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มิ่งตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่ AGC Design เนี่ยค่ะจะมาพูดถึงโปรเจกต์ One Bangkok นะคะ โปรเจกต์แลนด์มาร์คระดับโลกแห่งใหม่ค่ะ กลางกรุงเทพที่ว่ากันว่าจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งใหม่ของอาเซียนนะคะ แล้วก็พวกเรา AGC ค่ะ ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างความสำเร็จค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าสมการรอคอยจริงๆค่ะ กระจก AGC นะคะกับ Office Tower 4 ค่ะ ตึกที่ใครๆเนี่ยค่ะก็ยกให้ตึกเนี้ยเป็นตึกที่สวยที่สุดในโครงการ One Bangkok เลยค่ะ ด้วยกระจก AGC Stop Ray Vision 50T กระจก Low E ประสิทธิภาพสูงนะคะ ที่เรานำเทคโนโลยีมาจาก AGC ยุโรปแต่ผลิตที่เมืองไทยค่ะ จึงช่วยให้ตึกเนี้ยมีการประหยัดพลังงานที่สูง มีแสงส่องผ่านหน้าต่างทุกบานอย่างเหมาะสม และที่สำคัญเลยคือมีสีสันที่งดงามอีกด้วยค่ะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องกระจกชนิดนี้ให้มากขึ้นนะคะ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ